กับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับมื้อนี้เกษตรอีสาน Channel มาอีกคือเก่าคือเดิมนะครับเด้อพี่น้องครับ มาแจ้งนะครับ รายละเอียดรายงานตัวนะครับ ในช่วงนะครับ มื้อนี้วันที่ วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ พี่น้องครับต้องยอมรับว่าต้นพันธุ์พุทราสามรสนี่ขายดีขายดีแฮงนะฮะ แล้วก็นะครับ มารอบนี้บ่าวทัดเอากิมจูมาให้พี่น้องนำนะครับเด้อ กิมจูต้นสวยๆครับพี่น้องครับต้นงามแฮงนะครับ ใบเขียวแตกยอดนะครับระบบรากล้นถุงนะฮะ พี่น้องครับเวลาโทรมาถามบ่าวทัดนะครับเด้อ สำหรับฝรั่งกิมจูนะครับพี่น้องครับบ่ต้องถามว่า บ่าวทัดตุ่มตอนจำหน่ายบ่บ่ได้จำหน่ายนะครับเด้อ เพราะว่าตุ่มตอนนี้นะครับ มันเสี่ยงแฮงนะครับเวลาตัดลงนะฮะ จัดส่งใส่กล่องไปนี่คือ ถ้าสมมติว่าสินค้าเฮาตกค้าง สองสาม มื้อจั่งซี้นะครับ จบเฮเลยครับพี่น้องครับเนาะผู้จัดส่งก็บ่ได้เงินนะฮะ นะครับ แล้วก็ ผู้ท่ารับของก็บ่ได้ของนะครับพี่น้องครับได้ไปก็ปลูกบ่ได้นะฮะ ขอเสี่ยงมันหลายนะครับพี่น้องครับสำหรับฝรั่งกิมจูนะฮะ สายพันธุ์ที่บ่าวทัดเอามาแนะนำนะครับ นักๆแน่นๆเลยก็จะเป็นกิมจูนะครับสายพันธุ์บันแพ้วนะฮะพี่น้องครับ สายพันธุ์ลาดลีสายพันธุ์นครปฐมนะฮะ ส่วนของเขานี่จะเป็นสายพันธุ์แท้นะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ สำหรับไส้แดงบ่าวทัดก็จะเน้นไป แค่นะครับ บ่เน้นหลากหลายครับพี่น้องครับเน้นแค่หงเป่าซือนะฮะหงเป่าซือ เพราะว่ามัก ทรงลูกของเพิ่นมันคล้ายๆกับกิมจู นะครับแล้วก็ผลผลิตใหญ่ นะครับสุกเพิ่นก็แซ่บนะครับบรรดาไส้แดงเนี่ยว่ามันเพิ่นละแซ่บนะฮะ แซ่บกว่าหมู่นะครับ พุทราสามรสนะครับ นี่ครับที่พี่น้องเห็นอยู่ต่อหน้านี่มารอบที่แล้วนี่ สองพัน ต้น นะครับ เกลี้ยงตับ บ่ถึงอาทิตย์ นะครับพี่น้องครับ เบิดตั้งแต่มื้อที่สี่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ ก็ได้มาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นนะครับพี่น้องครับ ตั้งเป้าหมายไว้ สองพัน สองพันห้าร้อย ก็บ่ได้คือเก่านะครับเพราะว่า อากาศมันร้อนจัด นะพี่น้องครับอากาศมันร้อนจัด ที่นี่เฮาส่งนะครับ เฮาส่งไปให้ลูกค้า อ๋อ บ่แม่น เฮาตัดลงมา เฮาตัดลงมาจากต้นเพิ่นก็ใบร่วงนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็เหี่ยวนะครับ เหี่ยวจั่งใดวะตินะครับ เดี๋ยวสิเอาแปะลงให้เบิ่งนะครับตัวที่มันตายนะครับเด้อ พี่น้องครับแต่ถ้าใบเขียวแนวนี้นะฮะ ระบบยอด แตกตาทุกตาแนวนี้ก็คือเพิ่นรอดนะฮะรอด แล้วก็ พักไว้นะครับหลังจากขนส่งมา ก็ต้องพักไว้ อย่างขี้ร้ายก็ต้องสองคืนนะครับถึงจะจัดส่งได้ คือคนนะครับพี่น้องเนาะ เมื่อยๆนี่ล่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยๆนะครับ สภาพร่างกายมันก็เหี่ยวมันก็เฉาเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับบ่ต่างกับคนนะครับตากแดดตากนายตากแดดตากลมนะฮะ ก็ต้องนอนค้างคืนก่อนนะครับบ่ได้หลับบ่ได้นอนมา สี่ห้า มื้อมันก็เมื่อย เปียเพลียแรงนะครับพี่น้องครับบ่อยู่ทรงเก่าละนะฮะ ถ้าเราพักค้างคืนไว้จักคืนสองคืนนะครับรดน้ำนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นนะฮะ มันก็ซื่นขึ้นมาก็สามารถจัดส่งได้เลยนะครับก็คือกันนะครับคือกันเปรียบเทียบคือกันนะครับเด้อพี่น้องครับ เวลาผมจัดส่งไปให้พี่น้องนะครับบ่าวทัดจัดส่งไปให้นะครับก็ให้พี่น้อง เอาออกจากกล่องนะครับเอาออกจากถุงขาวที่บ่าวทัดห่อทุนเพิ่นไปเนี่ยนะครับ ถุงดำก็ให้อยู่คือเก่านะฮะ สภาพจังใดก็คือเก่านะครับพี่น้องครับเนาะเอามาสุมๆกันไว้จังซี่นะฮะ แล้วก็ทำการรดน้ำนะครับ รดน้ำ เสาแรงเสาแรงไปเลยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า เป็นทุ่นดินเนี่ยมันจะ ต้องรดน้ำนะครับพี่น้องครับอย่างไม่รดอย่างน้อยๆก็วันละครั้งนะฮะในช่วงหน้าแล้งอากาศร้อนนะฮะความชื้นระเหยเร็วมากนะฮะ ทำให้ทุ่นดินเหนียวแห้งนะฮะพี่น้องครับระบบรากหากินไม่ได้ในถุงนะฮะไม่สามารถนำลำเลียงอาหารขึ้นสู่ กิ่งก้านสาขาได้นะครับทำที่สุดนะครับท้ายที่สุดก็ทำให้ต้น เหี่ยวแห้งเฉาตายนะฮะ สำหรับปีนี้นะครับปีหกเจ็ดนะครับพี่น้องครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะในช่วงหน้าแล้งนะครับพี่น้องครับ ต้องยอมรับอีหลีว่า อากาศร้อนกว่าทุกปีเลยนะครับปีนี้เนาะ ในเรื่องของต้นพันธุ์ของเฮาก็ ขาดแคลนต้นพันธุ์ป่าที่จะขึ้นทาบนำ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดได้บ่หลายเต็มที่คือที่ผ่านมานะครับอากาศมันร้อนนะครับพี่น้องครับ การเพาะพันธุ์ต้นพันธุ์ป่า ก็เพาะพันธุ์ได้ยากมากนะครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มีต้นพันธุ์ป่าเฮาก็บ่สามารถนะครับ สิเฮ็ดต้นพันธุ์ขึ้นมา จำหน่ายหรือขายให้พี่น้องได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่า หลักๆเลยคือกิ่งตอนของเฮาอ่ากิ่งกิ่งพันธุ์ของเฮาเนี่ยเป็น กิ่งพันธุ์ที่ทำด้วยนะครับ ต้นพันธุ์ป่าและพันธุ์พื้นเมืองนะฮะพี่น้องครับเนาะ เอาต้นพันธุ์ป่ามาขึ้นทาบนะครับ ทำการพันแผลนะครับพี่น้องครับบนต้นนะฮะ แล้วก็จังตัดลงมาพอได้อายุพอได้เวลาตัดนะครับพี่น้องครับเนาะ บ่แม่นว่าเฮาสิเอาเมล็ดเขามาปลูกแล้วก็ทำการ อ่าขยายพันธุ์โดยการนะครับพี่น้องครับ อ่าเมล็ดนะครับจัดส่งให้พี่น้องนะครับเอาไปปลูกนะครับพี่น้องครับ แนวนั้นบ่แม่นนะครับเด้อ คือเฮานะครับคล้ายๆกับฝรั่งนี่แหละนะครับถ้าตอนปุ๊บนะฮะ หรือมะม่วงเนี่ยถ้าตอนแล้วมันจะ ให้ผลผลิตได้ดีนะครับได้เร็วให้เร็วมากนะครับ แค่ปลูกลงดินไม่กี่เดือนก็ติดดอกแล้วให้ผลผลิตแล้วนะฮะก็คือกันครับพี่น้องครับพุทราก็คือกันนะฮะ นะครับตอนกับทาบเนี่ยบ่ต่างกันดอกนะครับ สำหรับการให้ผลผลิตนะฮะที่เร็วนะฮะ ข้อแตกต่างของตอนและทาบนี่จะจะแตกต่างที่ว่า กิ่งตอนมันบ่มีใยอ่าบ่มีรากใยแก้วนะครับพี่น้องครับบ่มีรากแก้วนะฮะ นะครับเพราะว่าเฮาตอนบนต้นเอากิ่งก้านเพิ่นเลยนะฮะ ให้เพิ่นออกรากแล้วก็คือตัดลงมาชำไว้แค่นั้นเองนะครับไม่มีรากแก้วนะฮะมีแค่รากใยนะครับ อายุไม่ค่อยยืนนะฮะแล้วก็ปลูกไปหากินได้ตามผิวดินเท่านั้นนะฮะ ถ้าเป็น อ่าพุทรานี่ก็จะอยู่นำเฮาบ่ได้โดนนะครับ ไม่ทนแล้งไม่ทนฝนไม่ทนน้ำนะครับไม่ทนแดดนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าเฮาเอา ต้นพันธุ์ป่ามาทาบต้นพันธุ์พื้นเมืองแนวนี้นะฮะมันก็จะเป็นที่ว่า ต้นพันธุ์ที่ดีในมาตรฐานแข็งแรงแล้วก็สามารถ ทนทุกสภาพพื้นดินนะครับทนแล้งทนฝนนะฮะ ให้พี่น้องคิดเบิ่งครับพี่น้องครับต้นพันธุ์ พุทรานี่ครับบ่ว่าจะเป็นสามรสหรือ บ่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์ป่าที่เกิดอยู่ข้างทุ่งข้างทางนะฮะ เวลา ทุกท่าน กินแล้วก็โยนลงข้างทางเวลาขับรถนะครับพี่น้องครับเขาก็จะเกิดนะฮะเกิดตามริมถนนนะฮะ เกิดตามริมถนนให้พี่น้องเบิ่งริมถนนนะฮะ ดินแข็งๆนะครับพี่น้องครับดินลูกรังแน่นะครับ ปนดิน นะครับดินดำแน่นะฮะ ดินที่เขาถมแน่นๆนะฮะพี่น้องครับ เขาเกิดได้เสยแล้วก็สามารถ ให้ผลผลิตนะครับ เสยนะฮะได้เก็บกินอยู่ข้างทาง สบายๆนะครับพี่น้องครับ บ่มีตายนะฮะเกิดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับอยู่เทิงโพน นะครับพี่น้องครับ ก็สามารถ นะครับ เก็บกินได้เสยนะครับพี่น้องครับทนแล้งทนฝนทนแดดทนทุกสภาพอากาศและพื้นดินนะฮะ นี่แหละเราจึงจำเป็นต้องเอาพันธุ์ป่านะครับมาเป็นตัวนำพา ซึ่งลำเลียงอาหารขึ้นไปสู่ลำต้นของพันธุ์พื้นเมืองนะฮะพี่น้องครับ ให้ได้ นะครับอยู่นำเฮาไปดนๆนะฮะ ลงทุนครั้งเดียวนะครับพี่น้องครับ ต้นละห้าบาทอ่าต้นละห้าสิบบาทต้นละหกสิบบาทนี่ก็ถือว่า บ่แพงถือว่าพี่น้องจับต้องได้สบายๆเลยจังเฮามีเงินอยู่ อ่าห้าหกพันนี่เฮาก็สามารถได้ต้นพันธุ์ไปปลูกร้อยต้นร้อยต้นก็สามารถสร้างธุรกิจให้ครอบครัวเฮาได้ฮะ นอกเหนือจากรายได้ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับพี่น้องครับก็บ่แม่นน้อยๆนะครับถ้าเฮ็ดได้เฮ็ดดีนะฮะต้นใหญ่ต้นโตขึ้นมาแล้วนะสองปีสามปีขึ้นไปนะฮะ ตามจริงมันได้ผลผลิตแต่ปีแรกแต่ว่า เราก็บ่ควรที่จะเอาไว้ผลผลิตหลายเกินไปนะครับเอาแต่ความพอดีพองามนะฮะ แต่ว่าปีสามปีสี่ปีสองปีสามปีสี่นี่เราก็จะเริ่มได้แบบเต็มที่นะครับพี่น้องครับ หลักๆเลยปลูกอยู่ดินแก่นเพื่อจะต้นใหญ่ไวนะครับพี่น้องครับต้นโตเร็วนะฮะ แต่พอตกเข้าสู่หน้าหนาวอย่าขาดน้ำเด็ดขาดนะครับพี่น้องครับ อย่าขาดน้ำเด็ดขาดผลผลิตเขาจะร่วงนะฮะท้ายที่สุดแล้วนะครับก็สลัดทิ้งนะฮะ ทุกลูกนะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นหลายต่อหลายท่านนะครับ ที่น้ำบ่พอนะฮะ ก็จะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาลดร่วงได้ง่ายนะครับพี่น้องเนาะ ก็คือ สิเปรียบเทียบให้เนาะพี่น้องเนาะ ยกตัวอย่างคือนะครับ ตอนบ่าวทัดไปถ่ายสวนคุณพ่อถนอมอยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ผลผลิตนี่แบบ อย่างดกเลยนะครับ ต้นงามนะครับพี่น้องครับ ผลผลิตสวยนะฮะ ข้อเสียก็คือนะครับ ขาดน้ำเนาะ พ่อเพิ่นเฮ็ดระบบน้ำ บ่เพียงพอนะครับเพราะว่า อ่า พ่อปลูกข้าวโพดนะครับ ก่อนหน้านั้นพ่อบ่ได้ปลูกข้าวโพดพ่อมาลองปลูกข้าวโพดเบิ่งนะครับพี่น้องครับ บาดนี้มันก็จำเป็นต้องดึงน้ำไปใส่ในข้าวโพดนำนะครับพี่น้องครับไปใส่ให้ข้าวโพดนะฮะหน้าข้าวโพด ก็เลยกลายเป็นว่า บักท่านขาดน้ำนะครับบ่ค่อยพอน้ำปานใดก็จะมีเป็นบางต้นที่ ใบร่วงแล้วก็สลัดลูกนะครับพี่น้องครับเนาะลูกเต็มต้นเลยนะฮะ มันก็ส่งผลให้ ต้นพันธุ์เฮาบ่พอน้ำนะครับพี่น้องครับ น้ำคือไนโตรเจนหลักนะครับพี่น้องครับน้ำถึงไหนนะครับไนโตรเจน ถึงนั่นระบบรากถึงนั่นนะฮะพี่น้องครับถ้าต้นโตนะฮะ ปลูกพุทรานี่ถามว่าปลูกง่ายบ่มันบ่ได้ง่ายคือที่เราคิดนะครับพี่น้องครับ สำหรับคนใจบ่ถึงนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มัวแต่คิดนะ ถามว่าปลูกอ่า ยากบ่สำหรับคนที่ใจถึงนะครับมันบ่ได้ยากนะครับพี่น้องครับ บ่ได้ยากเลยนะฮะเพราะว่า ไผปลูกก็ได้กินนะครับบักทันเนี่ยพุทราสามรสเนี่ยใครปลูกก็ได้กินนะฮะขึ้นอยู่กับว่า เวลามันสุกเนี่ยเฮาสิเฮ็ดจั่งใดบ่ให้มีหนอนนะครับพี่น้องครับเนาะ เฮาสิหมั่นเฮ็ดขวดล้อบ่แล้วก็เฮาสิคอย ดูแลเขาบ่จั่งซี้นะครับพี่น้องครับเนาะถ้าปลูกไว้ในปูในป่าก็จะ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ แวดล้อมคือกันนะฮะถ้าเราปลูกอยู่ในปูในป่าแบบ อยู่ห่างไกลชุมชนแหน่จักหน่อยก็สิได้กินแหน่อยู่นะครับ ถ้าเราบ่ใช้สารนะครับ แต่ถ้าเราใช้สารเนี่ยก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้องครับเนาะ คือของบ่าวทัดนะครับพี่น้องครับให้ลูกค้าย่างเก็บในสวนเลยนะครับพี่น้องครับ กินจนอิ่มเอือกอากๆเลยเพราะว่าบ่าวทัดบ่ได้ซีเรียสนะครับบ่าวทัดเปิดเป็น นะครับศูนย์เรียนรู้นะครับพี่น้องครับเนาะให้รู้ว่าเราปลูกบักทันจั่งใด บ่กางมุ้งคือได้กินคือได้ขายนะครับ ถามว่าเราใช้สารเคมีบ่เราใช้คือกันนะครับใช้สารเคมีนะฮะบ่าวทัดบอกเลยใช้สารเคมี แต่เราต้องเลือกใช้สารเคมีที่มีผลข้างเคียงนะครับ พอประมาณนะครับพี่น้องครับ นิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็ ในช่วงที่สมควรใช้เราจั่งใช้ในช่วงที่บ่สมควรใช้เราก็บ่ต้องใช้นะฮะคือยกตัวอย่างเช่น ถ้าผลเพิ่นสุกแล้วนะครับเราก็อย่าไปใช้นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับพี่น้องครับ บ่มีฝนจั่งซี้เราก็บ่ต้องใช้นะฮะ ถ้าใช้สารเคมีก็ให้พี่น้องนะครับ ถ้ามีระบบน้ำแรงดันสามสูบนะครับเนาะ สมน้ำเปล่าฉีดล้างนะครับ แทนน้ำฝนนะครับในช่วง หน้าหนาวหรือหน้าแล้งนะครับ ก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเราบ่ค้านนะฮะ ถ้ามีแรงดันน้ำเพียงพอนะครับสำหรับ ฉีดล้างใบนะครับ ถ้าเราบ่มีนะครับพี่น้องครับนี่แหละ คือที่ผมบอกว่า อ่า ถ้าจังหวะเวลานะครับ หรือว่า บางช่วงบางโอกาสเราฉีดบ่ได้เราก็บ่ต้องฉีดนะครับพี่น้องครับใช้วิธีการรอเอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าฮอดหน้าหนาวนะฮะ พวกแมลงวันทองจะบ่ค่อยมีนะครับบ่มีผลพวงจาก อ่าผลไม้ต่างๆนานานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ อ่าสภาพแวดล้อมนะครับที่เราอยู่นำนะครับ เพราะว่าแมลงวันทองนะครับพี่น้องครับเนาะ ถ้าบ่ มีผลพวงจากพวกมะม่วงนะฮะ มะเขือนะฮะพี่น้องครับ ผลไม้ต่างๆนานาในหมู่บ้านในเขตชุมชนนะครับพี่น้องครับ เขาก็จะบ่มีนะครับ อ่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จะมาต่อยอดนะครับหลายต่อหลายมาเจาะนะครับพี่น้องครับเนาะมีก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะฮะ ถ้าเฮาหล่อเบิดแล้วก็เบิดเลยนะครับพี่น้องครับ บางท่านว่าใส่สารฮีโร่วันหรือสารเมทิลยูทินอนนะครับพี่น้องครับเนาะ หล่อแมลงวันทองนะครับ หล่อแล้วคือบ่มีนะครับพี่น้องครับคือบ่เข้านะฮะบ่ต้องตกใจครับพี่น้องครับถ้ามันบ่เข้านะดีแล้วนะฮะเพราะว่ามันบ่มีนะฮะ ถ้ามันมีมันสิเข้าแบบ เครื่องขวดเลยล่ะพี่น้องครับมื้อสองมื้อนะฮะ วืนวันวืนวันวืนวันเต็มขวดเลยนะครับเขตชุมชนของเฮา นะครับแต่ละหม่องบ่คือกันนะฮะเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดนะครับ แต่ที่ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเนาะนำเก็บความรู้นะฮะนำรีวิวมาฝากมาตอนนะครับในหัวในสวนนะฮะ และเก็บความรู้นิดหน่อยๆนะฮะพี่น้องครับเนาะฝากตอนพี่น้องนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ ท่านเก่าท่านใหม่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ที่เขามาแวะเวียนนะครับ แวะเวียนเขามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับมาฟังความอ่ารู้นะครับจากบ่าวทัดนะครับเกษตรอีสาน Channel นะพี่น้องครับ ถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้นะฮะถ้าอยากรู้แบบนะครับละเอียดกว่านี้ในการปลูกไม้นะครับ บ่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจูบ่ว่าจะเป็นพุทราสามรสนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปในโหมดวิดีโอนะฮะ เลือกหาเลยนะครับเลื่อนหาเลยนะครับ กดรูปบ่าวทัดแล้วก็เข้าไปในโหมดวิดีโอเลือกหาเลยนะครับพี่น้องครับว่า เฮาอยากเบิ่งคลิปใดนะฮะ เฮาอยากเบิ่งคลิป วิธีการปลูกหรือว่าคลิปวิธีการนะครับฉีดพ่นสารเคมีนะครับหรือ ฉีดพ่นนะครับพวก สารอินทรีย์นะครับพี่น้องครับหรือ คลิปตัดแต่งกิ่งนะครับพี่น้องครับนะครับคลิปเก็บผลผลิตให้กินแบบยั่วๆในหัวในสวนนะครับพี่น้องครับ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ